นัดกลางสัปดาห์เป็นไง
อ่าก็สะใจแฟนบอลนะครับ
แฟนบอลทีมอะไร
แมนยู
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับรายการ
มันต่อ
กุต้องลองนะครับ
นะครับก็จริงๆแล้วสะใจแฟนบอลไม่ใช่แค่แมนยูนะ
อาเซนอลก็สะใจครับ
อาร์เซนอลก็ มีลุ้นเต็มตัวนะ
อืม
นะครับก็ ทีมวิลล่ายูไนเต็ด
ครับผม
ก็ยันเสมอลิเวอร์พูลไว้ได้ครับในแบบที่จะชนะก็ได้อะนะ
อืม คือลิเวอร์พูลก็จะชนะก็ได้เหมือนกันนะแต่
อืม
ไม่คมเองอะครับ
ใช่
อืม
เออ อ่ะก็ดีแล้วแหละที่เขาไม่คมอ่ะ
ก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลอยู่ แปดแต้มนะครับแล้วก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัด
ใช่ครับก็จะเป็น อาร์เซนอลที่ไม่ไม่ใช่อาร์เซนอลเป็นลิเวอร์พูลที่แบบเตะก่อนบ้างเพราะว่าเขามีโปรแกรมที่จะต้องไปเตะนัดชิงอีกเพราะนั้นก็เลยต้อง ช่วงนี้เตะถี่เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าโปรแกรมของเขากลางสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้แล้วก็วันพุธหน้าด้วย
ใช่ครับ
อืม ก็มาดูกันครับในเกมกับวิลล่า ซึ่งผู้เล่นลิเวอร์พูลก็จัดหนักจัดเต็มนะ
อืม
ทุกตำแหน่ง เต็มทุกตรง
ครับผม
นะครับทั้งประตูเป็นอลิสัน กองหลังอย่าง ฟานไดค์โคนาเต้ แบ็กซ้ายโรเบอร์สันแบ็กขวาอาโน กองกลางอย่างแม็กอลิสเตอร์แล้วก็กาเฟนแบก ส่วนหน้าต่ำก็ยังเป็นเคอร์ติสโจน และซ้ายเป็นโซบอสไลกับ อ่าซ้ายกับขวานะครับโซบอสไลกับซาร่าหน้าเป้าเป็นเตียโกโชตา
ครับผม
แล้วก็
ฝั่งวิลล่า
วิลล่านะครับก็ ที่ผมไปโฟกัสอยู่คนเดียวครับมาคัสแรชฟอร์ด
ครับ เฮ้ยแต่เอมิลมาร์ติเนสเขาก็ทำผลงานได้ดีอยู่
ใช่ครับโกของวิลล่าอย่างมาร์ติเนสก็ ทำได้ดีครับกองหน้าก็อย่าง โอลิวักกิ้ง
ครับ
ก็ทำประตูได้กองกลางอย่างยูเนตเทเลมัน
อืม
ก็ได้ประตูแต่ว่าผมไปโฟกัสคือแรชฟอร์ดเล่นแล้วเป็นไง
ครับ
บ้านใหม่
อืม
ครับผม
ก็เห็นเขาก็ชากลากเลื้อยอย่างสุดมัน
โอ้ยสุดมันเล่นดีดีจัดเลยอะในครึ่งแรกแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปคือผมแม่งชอบอะเหมือนแบบปล่อยของดีไปจริงๆอะ
อืม
อาจจะเพราะว่าแรชฟอร์ดแม่งไม่เข้ากับระบบ หลังสามหรือเปล่า ไม่ไม่ได้เหมือนกันนะโชว์ที่แบบในมุมมองก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันคือเหมือนเขาถอยกันคนละก้าว
อืม
แต่แรชฟอร์ดอาจ ไม่รู้ว่าปัญหาอะไรเรื่องระบบหรือเปล่าแต่ว่าพอมาเล่นกับวิลล่าก็ เต็มที่อ่ะแล้วมีจังหวะซึ่งก่อนที่จะ เสียประตูแบบโง่ๆนะ
ครับ
วิลล่า ก่อนที่จะเสียประตูแบบง่ายๆอย่างนั้นเนี่ยเขามีจังหวะหนึ่งที่ทำชิ่งกับเพื่อนแล้วแปเข้าไปแล้วบอลก็ไปโดน กองหลังฟานไดอ่ะเข้าโกไป
อืม
แต่ว่าไอ้จังหวะทำชิ่งนี่แหละมันล้ำหน้า
ใช่น่าเสียดายมากเลย
ใช่ผมแล้วแบบเฮแล้ว
อืม แต่ไอ้ลูกที่แบบ
นะครับ
ออกบอลพลาดแล้วโดนเขาตัดเนี่ยคือมัน
อืมอัน อันนั้น
มัน กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะในฟุตบอลสมัยใหม่ที่เราเห็นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจทำไมเขาต้องส่งไปตรงนั้นด้วยทั้งๆที่ ถ้าเขาหันซ้ายหันขวาอีกหน่อยเขาก็น่าจะเห็นผู้เล่นคนอื่น เยอะแยะมีทางเลือกให้จ่าย
ใช่ ก็ผมจะมองว่าลิเวอร์พูลอ่ะจะเล่นดีหรือไม่ดียังไงเขาจะมาพร้อมกับโชคเสมอ ผมรู้สึกว่าในฤดูกาลเนี้ย
ใช่
ในการทำทีมของอาร์เน่สล็อตอ่ะการที่ลิเวอร์พูลได้ประตูในแต่ละครั้งเขาจะมาพร้อมกับความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้าม ที่ผมมองว่ามันเป็นโชคอ่ะ
อืม ใช่
หลายๆครั้งที่แบบเอ้ยกองหลังหรือจังหวะนู้นนี่นั่นอ่ะมันมองแบบเอาอีกแล้วอย่างกับอันเนี้ยวิลล่าคือส่งคืนหลังส่งให้แบบ
อืม
แต่ผมส่งตรงตัวโซต้างั้นอ่ะ
เออ
โซต้าหันหลังกลับไปต่อสิครับส่งให้ซาร่าอย่างง่าย
เรียบร้อย ใช่ ผมนี่ปิดไฟนอนเลยครับ <laughs> เจออย่างนี้
ๆเออนั่นแหละเราก็รู้สึกว่ากูว่าแล้ว
อืม
เอาอีกแล้วแต่ว่าบอลมันเก้าสิบนาที
ใช่
ไหนๆก็ตื่นมาแล้ว นะครับก็ มีแฟนหงบอกผมว่า เราดู ติดตามดูหงนี่เหมือนแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นนะคุณทอสปีศาจแดงคุณนี่ดูทุกนัดจริงๆอ่ะ
เออจริงๆนะแบบผมก็ดูเขาอะ ทุกนัดเหมือนกัน ก็เพราะว่าทีมนี้เป็นทีมที่ผมรู้สึกว่า อ่ามีส่วนได้ส่วนเสียเขาเยอะแล้วกัน
แต่ก็ อย่างว่านะครับฟุตบอลถ้าเกิดคุณลงโทษเขาไม่ได้สุดท้ายเขาก็จะลงโทษคุณ
ใช่ครับก็ในเกมเป็นลิเวอร์พูลที่ ทำประตูได้ก่อนแต่ว่า วิลล่าก็ไม่ยอมครับวิลล่าก็มาได้จากยูนิตเทเลมัน ในครึ่งแรก
อืม
แล้วไอ้จังหวะนั้นเนี่ยก็เป็นแรชฟอร์ดที่สร้างสรรค์นะเพราะว่ามาจากลูกฟรีคิก
อ่า อืม
คือ ผมไปมองในมุมที่แบบว่าตอนอยู่แมนยูอาจจะ บูโน่เนี่ยบดบังภาษีในการยิงฟรีคิกหมดเลย แล้วพอแรชฟอร์ดแม่งมารับจ็อบฟรีคิก
อืม
สองนัดแล้วนะนัดที่แล้วคือยิงอิปสวิชทาวน์
อืม
ยิงไม่เข้าแต่ก็มาจากจังหวะฟรีคิกอะจังหวะลูก set piece อะแล้วก็จบด้วย
อืม อืม
เป็นประกันเป็นประตูคือแบบอื้อหือ
ครับผม
แบบแมนยูมันไม่มีโอกาสนี้บ้างวะเสียดายอยู่ตรงนี้แหละ
อ่าอย่าอย่าเพิ่งพูดถึงความเสียดายเลยไปกันต่อดีกว่า
ครับ
ครึ่งแรกก็ทำท่าเหมือนจะจบลงหนึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่โอ้ยจะจบอยู่แล้ว
ใช่ แต่สุดท้ายก็มาเป็นวิลล่าที่บวกประตูเพิ่มได้นะครับ
ใช่ครับแบบเอ้ยผมก็ไม่คิดแม่งจะมาได้ก็เป็นโอลิวักกินครับที่
อืม
ทำเข้าไปแล้วแบบเอ้ย เอาแล้วว่า แม่ง อาจจะแบบอยากจะนอนอยู่เหมือนกันแต่แบบ ไป
อืม
มันกันต่อ
ครับ แล้วพอครึ่งหลังมาเนี่ย
อืม
รู้สึกว่า เกมมันเร็วขึ้นไหม
ผมรู้สึกว่าเกมมันผัดกันนะไม่สำหรับผมไม่เร็วนะแบบเป็นจังหวะของลิเวอร์พูลบ้างแล้วก็ วิลล่าเนี่ยมันด้วยความว่าต้นครึ่งหลังยอมรับว่ามันดูเหมือนมาตั้งโซนรับเยอะอะ พอด้วยพอบอลมันนำอะ แต่พอมันโดน ตีเสมอคราวเนี้ย มันผัดกันนะผมรู้สึกว่าใครได้เนี่ยตุ้มเลย
อืม
ใครได้เนี่ยน่าจะชนะมันผัดกัน
แต่ลิเวอร์พูลก็ตีเสมอได้ค่อนข้างจะเร็วอยู่นะ
ใช่ครับก็มาได้ลูกตีเสมอจากเทนที่แบบว่าผมมองว่าเป็นลูกแม่งผีจับยัดเกินไปอ่ะ
อืม คุณจะบอกว่าเขามากับดวงล้วนๆไม่มีฝีมืออะไรอย่างนี้เลยว่างั้น
อืมก็ <laughs> มันก็ยิงยากนะแล้วก็ นะเป็นแอสซิสต์ของซาร่าอีก
อืม
ไอ้คู่นี้มันก็เล่นด้วยกันดีเหลือเกิน
โอ้ยเขาเล่นมาหลายปีแล้วเขาก็มีจังหวะรู้ใจกันอยู่
ใช่ครับก็ เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับซัดเข้าไปเสียบเสา
อืม
ซัดเข้าไปทีนี้ว่าเอ้าโอ้ ดับฝันเลย
ครับ
แต่ก็นั่นแหละอย่างน้อยแบบก็สู้มาจน นาที ที่แบบเก้าสิบเก้าสิบห้ายังเห็นวิลล่ายังบุกอยู่ก็ต้องแบบว่า มีลุ้น
อืม มาพูดถึงอ่ะคุณคุณว่าอะไรก่อน
เพราะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าแม่งยิงประตูได้ตอนช่วงทดเจ็บนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบบ้ามากอ่ะ
ใช่
ผมเลยแบบโคตรลุ้นเลย
เสียดายที่วิลล่าทำไม่ได้นะครับ <laughs> จากใจแฟนนอนอ่ะเรามาพูดถึงคุณภาพกองหน้าลิเวอร์พูลดีกว่า
ใช่ <laughs> อุ้ยไม่พูดไม่ได้นัดนี้แต่ถ้าถามผมนะเอามองกันทั้งเกมอ่ะ
อืม
ทุกคนแม่งจะโจมตีนูนเยสแต่ผมขอบอกว่า โซต้ามันก็พลาดเยอะนะ
ใช่
คือถ้าผมบอกอะโซต้ามงแล้วไอ้จังหวะหลุดไปแล้วยิง มีดีอย่างเดียวในครึ่งแรกเลยคือส่งให้ซาร่ายิง
อืมอืม
แต่จบสกอร์เองอะไม่ดีแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะไปโฟกัสจังหวะครึ่งหลังของนูนเยสที่เปลี่ยนตัวลงมาแล้วแม่งได้บอลจังหวะแรกอะ
อืม อืม
แล้ว อารมณ์แบบพอเปิดเข้ามาแล้วแม่งซัดโล่งๆอารมณ์ให้นึกถึงการ์นาโชอะ
ใช่ก็มันโล่งไม่รู้จะโล่งยังไงแล้วอ่ะ
<laughs> อืม
เออ ก็แฟนลิเวอร์พูลก็คงแบบเสียดายแบบเฮ้ยเป็นอะไรกันวะทำไมแบบยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมบอกได้เลยครับว่าวันนี้แฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยด่าด่าเขาเละเลย <laughs> นะ
อืม จนเขาต้องออกมาแถลงการว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อลิเวอร์พูลอ่ะ เออตราบเท่าที่เขาใส่เสื้อลิเวอร์พูลเขาจะทำทุกอย่างให้เต็มที่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่เขาแบบจะไม่ยอมแพ้
ครับ
ส่วนอาร์เน่สล็อตก็ออกมาบอกอยู่ว่าคือมันเป็นเรื่องปกติแหละที่เราจะพลาดแต่ว่า อยากให้อยากให้ไปยึดติดกับตรงนั้นทุกคนมันก็พลาดกันได้
อืม
แต่แบบอยากให้แบบมาเต็มที่โฟกัสกับเกมต่อยังไม่ใช่แบบมากดดันตัวเอง
ครับ
เขาก็คงไปพูดแบบนี้กับนักเตะด้วย
อืม
ซึ่งก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าผมก็ชอบสโลแกนทีมพี่เขานะ
อืม
คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย
อืม You never walk alone นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คุณจะไม่เดียวดายแน่นอนครับเพราะว่าอาร์เซนอลตามมาแล้วแน่ๆครับผม
ต่อไปเนี่ยแฟนอาร์เซนอลนี่ยิ้มเลยผมดูแล้วผมก็เลยบอกว่าคุณแบรี่ต้องเอาแล้วนะ
เออไม่เอาตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาตอนไหนอ่ะ
นะเพราะว่าลิเวอร์พูลอ่ะนัดต่อไปมันจะต้องเจอซิตี้ต่อ
อืม
มามุดมามุด
เดี๋ยวเจอ
ความหวังใหม่กูแล้ว
เดี๋ยวเจอ Stay humble กับมามุดนะครับ
<laughs> อืม
อ่ะทีนี้ สำหรับ การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จบลงไปแล้วสำหรับรอบ Play-off นะครับ
ใช่ครับ ซึ่งฟอร์ม แต่ละทีมที่เข้ามาดีมากโดยเฉพาะมาดริด
ใช่ผมบอกแล้วว่าผมอยากเห็นเอ็มบัปเป้มันเฉิดฉายเนี่ยมันจัดให้
แม่งฉายจัดอะ
เออมันจัดให้เลยเนี่ยแท็กติกแมนซีด้วย
นะครับ ใช่ครับในระหว่างที่ดูลิเวอร์พูลครับ ก็แมนซิตี้แข่งช้ากว่าครึ่งชั่วโมงก็เปิดซิตี้ต่อแล้วแบบอือหือ
อืม แต่ซิ
คือมาดริดแม่งดีอ่ะ
อืม ซิตี้ที่ไม่มีฮาแลนด์นี่แม่ง
ทื่อจริง
<laughs> เออ
เออแต่ผมดูอันนี้ดูท้ายๆนะเพราะว่าดูลิเวอร์พูลจบก่อนก็ มาดูมาดริดคือรู้สึกว่า ระบบการเล่นหรืออะไรของเขาอะ แม่งดีอะ
อืม
มันทำดีอะแม้ว่าในช่วงท้ายเกมจะเปลี่ยนเอา พวกตัวหลักๆออกอะแต่มันก็ยังทดแทนกันได้ดีอะ
อืม ครับ ก็ เป็นอีกครั้งที่มาดริดโชว์ฟอร์มในเบอร์นาบิวได้อย่างแจ่มแมวนะครับ
เรียกได้ว่าอันนี้คือเจ้าพ่อ
บอลยุโรป
บอลยุโรปของจริงอ่ะ
ครับ
คือแบบบอลยุโรปมันเต็มที่จริงๆอ่ะ
อืม
ในช่วงท้ายเนี่ยเห็นส่งแบบลูก้าโมดริชลงมาหรือ ดาวิดอาราบาหรือเอาเอนดิกลงมาแทนวินิซิอุสคือแบบ
อืม
เออมันก็ยังดีอ่ะ
ครับ
และช่วงสุดท้ายซิตี้ก็มาได้ประตูปลอบใจนิดนึง
อืม
ก็เลยแบบเออดีว่ายังยังยิงได้นะ
โอ้แต่กว่าแต่กว่าจะได้ประตูนี้ วี อาร์ กันหลายรอบเลยประตูท้ายอ่ะ
ใช่เพราะว่าไปไปเช็คจังหวะนั้นอยู่เราก็แบบแต่ว่า วี อาร์ เขามาตรฐานแบบพรีเมียร์ลีกเยอะ
อืม แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทีมจากอิตาเลีย มาห้าตอนนี้ศูนย์พันแทบจะศูนย์พันเหลือแค่หนึ่งก็คืออินเตอร์มิลาน
อืม
นอกนั้นนี่คือร่วงหมดเลย
ใช่ครับ
ก็เป็นคำถามสำหรับแฟนๆเกาโชซูเรอานะครับว่า ระบบลีกของพวกคุณกับยุโรปเนี่ย มันถูกทิ้งห่างหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง ผมอะดูไฮไลท์คู่ยูเวนตุสอยู่นะ
อืม
ผมรู้สึกว่าบอลยูเวนตุสมัน ยังไงเดียจังหวะมันโชคร้ายกับ ยังไงเล่นบอลไม่ทันเพื่อนหรือไงไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
อืม แล้วก็ ทีมที่น่าสนใจที่น่าจับตามองคุณว่าเป็นทีมอะไรในแชมเปี้ยนลีก
ถ้าเป็นผมเหรอผมมาดริด
มาดริดเหรอ
อืม
ผมว่าทีมที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้นะ คือทีมที่จะเจอกับพี่ๆเขาอะ
อ่าปารีส
พี เอสจีอ่า
ใช่ พีเอสจี
พีเอสเจ ปารีสแซงต์แชร์แมง
อืม
คือ ยิงแบสมาเจ็ดศูนย์อะเล่นเล่นสองนัดยิงไปสิบลูกอะสิบศูนย์อะเออ
ใช่
แล้วการที่เขาเสียซูเปอร์สตาร์อย่างเอ็มบัปเป้ให้กับเรอัลมาดริดไปอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่าทีมของเขาอะเล่นกันเป็นทีมมากขึ้น
อ่า
อืม
นะครับแล้วก็กองหน้าที่ทำผลงานได้ดีเลยก็คือ เดมเบเล่
อืมอุสมานเดมเบเล่ ก็ตัวนี้ถ้าเกิดมันมั่นใจคือมันจะเจ๋งมาก
อืม
นะครับก็ย้ายจากมาจากบาร์เซโลนานะ
ใช่ครับ ผมก็มองมาดริดอะผมรู้สึกว่าเขาดูเขี้ยวดีอะถ้วยเนี้ยใน
อืม
ใน อ่า บอลลีกอะเขาเพิ่งเสมอมาโอเคเสมอมาเพราะอาจจะเป็นจูดแม่งโดนไล่ออกแต่
อืม อืม
แต่เกมในลีกอะผมยังรู้สึกว่าเขายังไม่เอาจริงเท่านี้อะแต่พอดูในแชมเปี้ยนลีกดูมันมันตื่นตัวมากๆอะ
อ๋อ ผม
เออ
ผมมองว่าในลีกอะเหมือนเขาทัน เหมือนเขาทันมาดริดแต่ว่าในบอลยุโรปเหมือนมาดริดมันมีบัฟพิเศษบางอย่าง
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณมาแนะนำดีกว่าว่า ใครเจอใครบ้าง
ครับผมก็
อ่า
ผล จับคู่นะครับก็ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งคู่แรกครับ ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือพี่ๆครับ
ครับ
liverpool ครับเจอกับปารีส
ครับ
ซึ่งแฟนหงบอกว่ากูเป็นที่หนึ่งมาเพื่อ
<laughs>
นะครับจบอันดับหนึ่งมาเพื่อเจอกับปารีสครับแล้วก็ช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกิน
ครับ
นะครับคู่ที่สองครับก็เป็นคลับบรูซเจอกับ อ่าแอสตันวิลล่า
อืม
แล้วก็ ในรอบนี้มันเป็นรอบที่ทีมในลีกเดียวกันในประเทศเดียวกันเจอกันเองได้ และมันก็จับมาเจอกันเองครับมาดริดเจอกับแอตเลติโกมาดริด
ครับ
ซึ่งเป็น มาดริดดาร์บี้แมตช์
อืม
ซึ่งก็ถ้าดูตามข่าวเหมือนมีใครสักคนพูดไปอยากเจอนะ
อ่า ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น
อืม หลังหลังจากที่พวกเขาน่าจะเสมอกันมาในลีก
อืมน่าจะเป็นจูดป่ะไม่แน่ใจ
อืมนะครับ
อืม
แล้วก็ต่อไปครับทีมของคุณครับอาเซนอลเจอกับ พี เอส วี ซึ่งหลายคนก็มองว่าผ่านได้
ครับ
แต่จะมาตายตรงมาดริดนี่แหละ
ใช่ ผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงมาดริดเลยว่าจะเป็นแอตเลติโกหรือเป็นเรอัลคือ พี เอส จี อ่ะเขาก็เล่นต่อบอลได้ดีนะ
อืม
อืมทีมเก่าอาร์เน่สล็อตเปล่าวะ
ไม่แน่ใจเอ้
ไม่ไม่ได้
ย พี เอส จี ใช่ไหมไม่แน่ใจแต่ลีกลีก
อืม ใช่มันอยู่ลีกดัชอืม
ฮอลแลนด์
พี เอสจี
นะครับ
เขาก็เล่นดีอยู่ผมมาต้องโฟกัส พี เอส จี ก่อน
อืม
อืม
นะครับก็ต่อไป อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเบนฟิก้าเจอกับบาร์เซโลนา
โอ้ อันนี้นี่
แต่ มองแล้วผมว่าบาร์ซ่า
อันนี้ผมมองว่าบาร์ซ่าเหมือนกันแต่ว่าน่าจะมันหยด เบนฟิก้าคือเล่นบอลดีมากอืม
อืม ครับต่อไปก็เป็นดอร์ทมุนด์กับ อ่าเป็น ลีดนะครับจาก ฝรั่งเศส
ริว
ริวใช่
อ่าริว ทีมตาหมา
อืม
อันนี้ก็ ผมอะคิดว่าริวแม่งเหนือกว่าเว้ยเพราะว่าดอร์ทมุนด์ฟอร์มไม่ค่อยดีแถมเปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วย
อ๋อแต่ถ้าผมมองชื่อชั้นผมก็มองไปที่ดอร์ทมุนด์นะ
ใช่ อืม
แต่ถ้าในคู่เนี้ยถ้าดอร์ทมุนด์เข้าแล้วก็บาร์ซ่าเข้ามันก็จะเป็นการที่เลวานมาเจอทีมเก่า
ใช่ แต่มันเก่ามากเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่บาเยิร์นอืม
อืม แต่ก็เก่ามาก นะครับก็ยัง มีสิทธิ์ที่จะได้เจอทีมเก่าที่มันไม่มากอย่างบาเยิร์นอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ต่อไปบาเยิร์นครับกับเลเวอร์คูเซ่น
อืม
ลีกเดียวกันอีกแล้วจับมาเจอลีกเดียวกันอีกแล้ว
เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็เพิ่งเจอกันเสมอกันศูนย์ศูนย์
อืมแล้ว
บาเยิร์นเกือบไม่รอด
ใช่ พอไอ้ที่เขาเพิ่งเจอกันแล้วต้องมาเจอกันในแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มันก็มองว่ามันไม่ใช่ดูทรงว่าบาเยิร์นจะเหนือกว่านะ
อืม
เพราะว่า อ่าเลเวอร์อะครึ่งหลังแม่งทำบาเยิร์นยิงไม่ได้เลยนะ
อืม
แบบเรียกว่าเรียกได้ว่า ไม่มีจังหวะง้างเท้ายิงอ่ะ
อืม ก็เนี่ยครับเจอกันจนเบื่อหน้าเลยครับ <laughs> สำหรับบาเยิร์นกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ
อืมแต่ผมก็ ในใจก็ อยากเชียร์แฮร์รี่เคนนะ
ครับ <laughs> ผมว่าอยากให้เขาถ้วยได้สักถ้วยหนึ่ง
อืม
แต่สำหรับทีมเยอรมันนะผมเชียร์ทุกทีมอยู่แล้วไม่ว่าใครจะเข้ารอบผมก็สนับสนุนเต็มที่ ยกเว้นตอนเจออาร์เซนอลนะ
อืม
<laughs> ตอนเจออาร์เซนอลผมเชียร์อาร์เซนอล
นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเฟเนยูดกับอินเตอร์มิลาน
มาไอ้ แม่ง อืม อันนี้ก็อิตาเลียนก็ศูนย์พันไปสี่แล้วนะครับ
อืม
เนี่ยความหวังสุดท้ายของอิตาลีแต่ผมรู้สึกว่า อินเตอร์น่าจะแข็งแกร่งกว่าเฟเนยูด
อืม
อืม
ก็น่าจะด้วยประสบการณ์หรืออะไรแบบน่าจะมาเงียบๆแต่ น่าจะไปได้ไกลอยู่นะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็เฟเนยูดถ้าแอบเชียร์นิดหนึ่งก็การคุมทีมของ โรบินฟานเพอร์ซี่
อ๋อ
อ่าเพื่อ มันจะดูซิว่าจะไปได้สักขนาดไหน
ครับ
นะครับ นี่ก็คือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่มีการ จับคู่มาเจอกันแล้วนะครับ ต่อไปก็ ทีมลีกคุณไปแล้วก็มาของผมบ้าง
อ่ามาดูยูโรปาลีกบ้างครับ
นะครับยูโรปาลีก ก็เริ่มจากแมนยูเลยแล้วกันนะครับ เจอเรอัลโซเซดัด
อืม
ของแสลงอีกแล้วอ่ะ
สเปนอีกแล้ว <laughs> สเปนอีกแล้ว
ของแสลงอีกแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้แมนยูยังมีสถิติดีอยู่อย่างหนึ่ง ชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งคือ ยังไม่เคยแพ้ใครในบอล อ่ายูโรป้านะในระบบใหม่
อืม ไร้พ่าย
ยังไม่แพ้ใคร
อ่าเขายังไร้พ่ายฤดูกาลนี้
ใช่ครับ แต่ว่าไม่แน่หรอก นะครับ แล้วก็ยังมี คู่อื่นๆก็จะเป็นลียงนะครับ เจอกับ ไอทีมนี้ผมก็ลืมอีกแล้วแหละ F F C S B เนี่ยสเตโอ
อ๋อสเตวาบูคาเรสต์
เออแล้วก็ต่อไปครับโรม่าแอตเลติกบิลเบา
โอ้ มีน่าดูนะอันนี้บอลแท็กติกเลย
อืม แล้วก็เฟเนยูครับเจอกับอ่าเรนเจอร์
อืม
ส่วน อีกฝั่งหนึ่งครับเอ เซอักมา
อ๋ออักมาเอซัสอักมา
นะครับ เจอกับสเปอร์ เรายังมีเพื่อนร่วมลีกอยู่ครับสเปอร์ ผมว่าในฝั่งนี้ ผมมองโดยทรงผมว่าสเปอร์แหละ
เฮ้ย
<laughs>
ผมก็เชียร์สเปอร์นะแต่ผมผมเฮ้ยไว้ก่อนคุณ อย่าเอานัดที่แล้วมาเป็นเกณฑ์ตัดสิน <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับสำหรับสเปอร์เนี่ย
อืม
เป็นเสน่ห์ของทีมเขาเลย
ครับผมแล้วก็ต่อไปอาแจกกับแฟรงก์เฟิร์ต
โอ้ นี่น่าสนใจ โดยส่วนตัวแล้วผมเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะเพราะผม
<laughs> ผมว่าแล้ว
ผมเชียร์ทีมจากเยอรมัน
นั่นไง แล้วก็โบโดกิมครับเจอกับโอลิมปิกอส
อืม
และคู่สุดท้ายครับก็วิกตอเรียพอลเซนกับลาซิโอ
โอ้ นี่ลาโอทั้งใจแต่พับเส้นพับเส้นมันก็เล่นบอลบุกมันดีนะสกอร์สูงก็น่าตาม
นั่นไง
<laughs> คู่นี้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะแล้ว
อืม
ลูกคนเล็กอะเชลซี
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
<laughs> อยู่ในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ
คอนเฟอเรนซ์ลีกตอนนี้เอาจริงๆครับผมยังไม่ได้ตามเลยเราคอนเฟอเรนซ์ลีก
มันยังไม่ออกใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันยังไม่ออกก็ข้ามไปก่อน
อืม
ก็ สำหรับ ศึกฟุตบอลยุโรปเนี่ย คุณว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออาร์เซนอลกับแมนยูเยอะขนาดไหนกับเกมที่ต้องเตะอีกกลางสัปดาห์
แมนยูส่งผลอยู่แล้ว แมนยูอยู่ในสถานการณ์ที่ ถ้าพูดในมุมแมนยูผมอะคือ เอาไอ้สิบสามนัดที่เหลือเนี่ย ทีมที่แบบรู้สึกว่าสูสีหรือพอจะเบียดชนะได้มีแค่สองทีมคืออิปสวิชกับเลสเตอร์
อืม
แต่นอกนั้นคือแมนยูแม่งกลายเป็นบอลรองอ่ะ แล้วก็ต้อง เหมือนแบบต้องเล่นการันตีให้ได้สักสี่สิบแต้มเพื่อ รอดตกชั้นอ่ะอย่างน้อยต้องชนะจาก สี่ในเกมอ่ะซึ่ง มันยากส่วนใน บอลยุโรปอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าในการที่มันแบบ วันเตะแล้วก็ทีมที่เจออะ
อืม
มันจะยังไง
แต่ตามความเห็นผมนะผมรู้สึกว่า อ่า โซซิดัดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เล่นๆอ่ะ
ใช่
อืมผม
ผมว่ามันเป็นของแสลงตั้งแต่ยุคเทนฮากแล้ว
อืม
ก็เคยก็เคยแบบเหมือนโซเซดัดน่าจะบุกมาชนะนะ
อ่ะฮะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
คุ้นๆอย่างนั้นเหมือนกันผมอะมองว่า
อืม
อ่าบอลยุโรปอะน่าจะหนักกว่าบอลลีกนะรอบเนี้ยของคุณอะ
อืม
อืม
ไม่ง่าย
นะฮะ
ไม่ง่ายกับการลุ้น อ่า บอลถ้วยยูโรป้านี้เลย
แต่ว่าคุณก็น่าจะเป็นเต็งต้นๆนะ
ใช่ครับเขาก็บอกให้เป็นเต็งและสเปอร์เป็นเต็งสองด้วย
เออเอาเอาไปชิงกันเลย <laughs> ชิงกันเลย
มันชิงกันได้นะเพราะมันอยู่คนละฝั่งด้วย
อืมขอให้ชิงกันเลย
อืม
ถ้ามันชิงกันขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมก็เชียร์สเปอร์นะ <laughs> บอกไปก่อน
เออเอา
ส่วนแชมเปี้ยนลีกผมมองว่าทีมผมอะ ถ้าเข้ารอบได้ก็ดี ถ้าเข้ารอบไม่ได้ก็ ไม่ดี
คือ
<laughs> เพราะไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้ว <laughs> เออ
เออคือเข้ารอบได้อะทีมคุณเจอสายที่หนักมากๆอ่ะ
อืม
มันมันแบบหนักมากจริงๆอย่างเช่นถ้าผมมองว่า คุณผ่าน พี เอส จี ได้อ่ะคุณต้องเจอคู่ชนะระหว่างมาดริดกับแอตมาดริดก็โคตรหนักอะ
อืม
จะมาดริดอันไหนก็หนักอ่ะถ้าบอกอ่ะอ่ามาดริดเองมันก็ มันทั้งเกมรับเกมรุกมันโอเคแอตมาดริดมันก็เต็มไปด้วยแท็กติก
อืม
ซึ่งมันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดเท่ามาดริดแต่ว่า มันก็เคี่ยวอ่ะ
อืม
หรือต่อให้ผ่านมาดริดไปได้อ่ะ คุณลองดูนะว่าถ้าเป็นปารีสเข้าไปอ่ะ <laughs> ก็หนักหรือเป็นลิเวอร์พูลเข้าไปอ่ะ
เออ
อ่าลิเวอร์พูลในลีกก็อาจจะ มันก็อาจจะเรียกว่าอะไรอ่ะ พอได้นะแต่แม่งหนักอ่ะ
อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอา พี เอส จี ก่อนนะ
อืม
พี เอส จี คือเล่นเล่นด้วยความเร็วแล้วก็ ใช้กับพละกำลังสูงอะผมก็กลัวจะจะเจ็บเพิ่ม
อืม
อืมผมก็มองว่าอาร์เซนอลน่าจะทุ่มความสนใจไปที่พรีเมียร์ลีกมากกว่าแชมเปี้ยนลีกแต่
ผมก็เชียร์อย่างนั้น
แต่ว่าถ้าเกิด มันเข้ารอบไม่ได้อะมันก็เสียหายทางด้านผลประโยชน์มหาศาลสำหรับอาร์เซนอลเหมือนกัน
อืม
อืมก็ต้องมาดูกันว่านะช่วงเวลานั้นจะมีใครหายเจ็บกลับมาหรือว่ามีเด็กใหม่ๆที่ทดแทนได้ไหมตัวละครลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กับกับช่วงโปรแกรมเตะว่าจะจัดวางยังไง ว่า
อืม
ในลีกเจออะไรแล้วก็ใน ยูฟ่าเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยที่เจอกับ พี เอส วี เนี่ยเป็นยังไง
อืม ก็ไม่ว่ายังไงนะครับท่านผู้ฟังก็ เตรียมตัว อดนอนแล้วก็เตรียมตัวรักษาสุขภาพให้ดีๆสำหรับฟุตบอลยุโรปไม่ว่าคุณจะเป็นกองเชียร์ทีมไหนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ลีกไหน ก็สนุกด้วยกันได้ครับผม
ครับผมตอนนี้ผมกลายเป็นกองแช่งที่สามารถตื่นตีสามได้ปกติแล้วครับ
<laughs> ก็
คือ ในของผมอะดูแมนยูตีสามมาแบบ แม่งตีสามตีสามจนลิเวอร์พูลเตะตีสาม แม่งตาสว่างเฉยอะ
นาฬิกาชีวิตคุณ <laughs> ลงตัวแล้วไง ก็ผมอะ ไหวเป็นบางนัด <laughs> บางทีแม่งหลับคาจอ <laughs> อืม
อืม นะครับถ้าดูไอ้ที่หลับอะแมนยูอะครับเครื่องแรก
อืม
ในยุคนี้หลับจริง
อ่ะสำหรับนัดตกค้างลิเวอร์พูลเจอเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดสำหรับนัดล่วงหน้า <laughs> ปกติพูดแต่นัดตกค้าง
อืม
นัดล่วงหน้าแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ผลจับฉลาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรปาลีกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ใช่ครับเชียร์ทีมไหนก็มาคุยมาแชร์กับเราได้ครับ
ครับถ้ายังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ